สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับหน่องHorse Fly อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการทำดอกหัวจานนะครับดอกหัวจานคืออะไรก็คือการที่เรานำผักสลัดหรือว่าแครอทหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับแนวผักผลไม้มาแกะสลักแล้วเรามาแต่ง หัวจานอาหารที่เราจะไปเสิร์ฟให้ลูกค้าทานนะครับผมก็ดอกพวกนี้จะการแต่งก็คือทำให้อาหารจานอาหารเราดูน่าทานรับประทานมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความสวยงามและลูกค้าก็สามารถหยิบกินได้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาทำการนำแครอทมานะครับมาฝานเอาเปลือกออกก่อนนะครับผม ฝานเอาเปลือกออกก่อน แม่บ้านนะครับแม่บ้านหรือว่าพ่อบ้านจริงๆก็ฝึกทำได้นะครับผมส่วนใหญ่ร้านอาหารไทย เนี่ยเขาจะนิยมทำกันนะครับผมคือเสิร์ฟอาหารเราเสิร์ฟอาหารเราก็จะมีการแต่งหัวจานนะครับก่อนอื่นเราเมื่อเราฝานเปลือกออกแล้วเราก็จะทำเป็นห้าเหลี่ยมนะครับบางคนก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมคือสี่มุมนะครับเหมือนเราเหลาดินสอนะครับทำให้เป็นสี่มุมหรือห้ามุมก็ได้นะครับคนที่มือใหม่ก็ฝึกทำแค่สี่มุมไปก่อนนะครับแต่ถ้าเราทำห้ามุมห้าเหลี่ยมเนี่ยมันจะทำให้ดอกเรามีกลีบที่สวยงามมากขึ้นและพลิ้วขึ้นนะครับผม นี้วิธีการเหลาก็คือเหมือนเราเหลาดินสอเนี่ยนะครับ ทำให้เป็นห้ามุมนะครับผม มีดเราก็ใช้มีดแกะสลักแบบนี้แหละครับง่ายๆนะครับอันนี้ไว้สำหรับแกะ ผักผลไม้ที่มีความแข็งนิดนึงนะครับจะจะเหมาะกับของพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นแตงโมหรือว่า เป็นแคนตาลูปก็จะเป็นมีดอีกแบบหนึ่งจะมีความบางกว่านี้แล้วก็จะ อ่อนคมกว่านี้นะครับผม จะบางนะครับมีดแบบนั้น นะครับ วิธีการก็คือเราเหลาให้เป็นห้าเหลี่ยมนะครับเหมือนเราเหลาดินสอนี่แหละครับนะฮะเหลาไปห้าเหลี่ยม แล้วก็เริ่มการ เหลาเลยนะครับ ฝานบางๆเลยนะครับกลีบแรก ถ้าเรายิ่งทำบางนะครับบางมันก็จะสวยอ่อนช้อยนะครับ แต่ถ้าบางมากมันก็จะมันก็จะอ่อนนะครับมันก็จะมันก็จะนิ่มลงไปเลยนะครับแต่ถ้าแข็งมันก็จะทื่อๆนะครับมันจะไม่มีความพลิ้วนะครับฉะนั้นมันต้องพอดีนะครับผม ก็ฝึกทำช้าๆไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับผม เนี่ยนี่คือได้ชั้นแรกแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะมันก็จะอ้าออกนิดนึงนะครับกลีบเขาก็จะอ้าออกนิดนึงนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับนี้ว่าผมจะทำแค่นี้จริงๆบางคนเขาก็หักเด็ดแล้วก็ได้ได้ชั้นหนึ่งเลยก็ได้หนึ่งดอกเลยนะครับแต่ว่าผมจะทำให้มันมีความพลิ้วมากขึ้นโดยการที่ว่าทำกลีบชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะครับผม ผมก็จะเหลาตรงเหลี่ยมนี้ออกนิดนึงนะครับให้มันมีความห่างของชั้นนิดนึงนะครับ แล้วเราค่อยเหลา ทำเป็นกลีบชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจะเหลาเหลี่ยมเขาออกก่อนนะครับ โอเคครับทีนี้ผมก็จะทำกลีบชั้นในเลยนะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆ นี่ ทำบางๆใช้นิ้วโป้งดันนะครับใช้นิ้วโป้งข้างนี้เราเอามีดปักลงไปเอาใช้นิ้วโป้งข้างนี้ดันมีดนะครับมันก็จะช่วยผ่อนแรงเราด้วยนะครับ และที่สำคัญเราก็สามารถกะให้มันบางหนาก็อยู่ที่ที่เรากดนี่นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับบางทีความบางมากมันก็จะทำให้กลีบหักนะครับขาดนะครับ ก็ระวังนิดนึง สิ่งสำคัญเราต้องรู้มือนะครับว่าเรามันลึกขนาดไหนแล้วนะครับ นะพอเราคิดว่าเราได้แล้วเราก็ค่อยๆเด็ดนะครับ บางทีจังหวะเด็ดนี่มันก็จะหักนะครับ เนี่ยครับได้แล้วนะครับสวยงามนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็ประดับหัวจานแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าลูกค้าก็สามารถทานได้ด้วยนะครับกินสลัดกินผักหัวจานได้ด้วยนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆก็ไปฝึกทำได้นะครับผมถ้าไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกับหน่องHorse Flyในคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย ง่ายๆครับ